สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายๆมื้อเนาะว่ามันสี่มื้อห้ามื้อพุ่นบ่จ้าบ่ได้มาพบมาพ้อกันยังบ่ได้เข้าป่าเลยจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มาหยังวะติมื้อนี้มาหว่านข้าวพี่น้อง ให้เขาเจ้ามาไถให้แล้วเจ้าของก็มาหว่านบ่ได้จ้างไผดอกจ้าหว่านเองจ้าถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ยังบ่ทันมีน้ำดอกจ้ะยังแห้งๆอยู่ ฝนมาสาวเดียววังที่ไอ้นั่นล่ะช่วงนั้นล่ะป่าก็ทรงเป็นสีแห้งๆป่าเห็ดก็ได้ แต่ว่าฝนไปทางภูดีดีดอก อืมบ่ทันได้ไปยามเบิ่งป่าเห็ดอีกอยู่ มาหว่านข้าวมื้อนี้มาหว่านข้าวพูนพาหนะคู่ใจนะจ๊ะ บุกหัวลุยสวน ขึ้นเขาลงร่อง โอ้ย สนุกสนานเฮฮาม่วนกุ๊บ ไปป่าเห็ดก็ได้ เออต้องห่วงเลยใส่ละหมาตัวนั้นมันได้ยินเสียงรถมอไซค์ข่อยมันนำก้นข่อยมาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเด้อใส่ละมันย่างไปทางใดล่ะเบิ่งหนึ่งหันเห็นมันแบบพูนจักแม่นหมาผู้ใดยินเสียงรถข่อยมันแล่นนำก้นตรงแรงตรงแรงมานี่กันนะเร็วๆอ้าวสิไปไสนั่นสิไปไสนั่นเบ้ยบ่ย้านไผเอ้ามานี่ก่อนมาโซ่ตัวกันนะเร็วๆเอาหันมาเนี่ยมือซื้อแล้วไปจ่อยโอ้ย